ขันตอนการใช้งาน Ascenda Indicator ง่ายๆ ทำตามนี้เลยครับ 1. ติดต่อ Ascenda Academy ได้ทุกช่องทางเพื่อใช้งานบน TradingView 2. แจ้งชื่อผู้ใช้งานบน TradingView กับ Admin Ascenda Academy ได้เลยครับ 3. เมื่อได้รับการอนุมัติแล้ว เปิดไปที่เครื่องมือ Indicator บน TradingView 4. เลือกได้รับเชิญเท่านั้น 5. เลือก Ascenda Academy V1 6. เลือก Setting หรือตั้งค่าหากต้องการปรับเพิ่มเติม ส่วนแรก Visibility and Styling หน้าที่ทำให้ Indicator ดูง่าย ไม่บังกราฟ Show Last History 3,000 ดูโครงสร้างตลาดย้อนหลังพอประมาณ ไม่สั้นจนหลอกตา รูปแบบทั้งหมด มือใหม่เปิดทั้งหมดก่อนเพื่อเรียนรู้โครงสร้างตลาด Pattern Line Width เท่ากับ 1 เส้นบางอ่านราคาได้ชัด สี bullish bearish เขียวเท่ากับขึ้น แดงเท่ากับลง ตัดสินใจเร็วไม่สับสน ส่วนนี้คือตั้งให้ตาไม่พังก่อนดูสัญญาณ ส่วนที่ 2 Pivot Points หน้าที่หา Pivot High Pivot Low ที่ตลาดยอมรับจริง ระยะเวลาเท่ากับ 10 กรอง noise ไม่ให้จุดเล็กๆ หลอกเรา Show Pivot Highs Pivot Lows ใช้อ่านโครงสร้าง เทรนด์และจุดกลับตัว สีแดงเท่ากับ Pivot High สีเขียวเท่ากับ Pivot Low แยกแรงขายแรงซื้อชัดเจน ไม่รู้ Pivot ก็อ่าน Structure ไม่ออก ส่วนที่ 3 Patterns หน้าที่เลือกสไตล์การเทรดของตัวเอง แนะนำเปิดเฉพาะที่จำเป็น Higher High and Higher Low เทรดขาขึ้น Lower Low and Lower High เทรดขาลง Double Top Double Bottom จับจุดกลับตัว ไม่ต้องเปิดทุกอัน เปิดเท่าที่ใช้จริง เท่ากับกราฟสบายตาและตัดสินใจไว ส่วนที่ 4 Trend Lines หน้าที่ให้ระบบลากเส้นแทนเรา Show Trend Lines เท่ากับเปิด Swing Look Back เท่ากับ 14 สมดุลไม่ไวไม่ช้า Slope Method เท่ากับ ATR เส้นปรับตามความผันผวนจริง Extended Lines เท่ากับเปิด เส้นประ ใช้วางแผนล่วงหน้าไม่รอราคาไปชน เส้นพวกนี้มาจากโครงสร้างตลาดไม่ใช่อารมณ์คน ส่วนที่ 5 Target หรือ Stop Loss หน้าที่คุมเงินก่อนคุมกำไร TP SL Mode เท่ากับ Points คุม Risk ชัดเหมาะกับ Scalping ทอง ATR Length เท่ากับ 50 ค่าเสถียรไม่แกว่งตามข่าว TP 1เท่ากับ 1,000 TP 2เท่ากับ 1,500 SL เท่ากับ 500 RR ประมาณ 1 ต่อ 2 ถึง 1 ต่อ 3 หรือใช้ ATR Factor ให้ TP และ SL ปรับตามตลาดอัตโนมัติ Indicator ที่ดีต้องบอกออกตรงไหน ไม่ใช่แค่เข้า ส่วนที่ 6 Signal Table AA Table หน้าที่สรุปภาพรวมตลาดเร็วๆ ใช้ทำอะไร เช็ค Bias คร่าวๆ ไม่ต้องเดา แนะนำเปิดไว้ วางล่างขวาตัวอักษรเล็ก ดูเป็นข้อมูลประกอบไม่ใช่เอาไปเข้าไม้ตรงๆ Input Values Smart Money Mode Historical ใช้ฝึกอ่านพฤติกรรมตลาดจากอดีต Color เปิด สมองแยกฝั่งซื้อฝั่งขายง่าย Color Candles อย่างไม่จำเป็น โฟกัสโครงสร้างมากกว่าสีแท่งเทียน Internal Structure หน้าที่หาจังหวะเข้าภายในเทรนด์ใช้เมื่อรู้แล้วว่าตลาดควร buy หรือ sell แนะนำเปิด bull บวก bear ยังไม่ต้องเปิด filter Internal คือเข้าไม้ไม่ใช่ดูเทรนด์ Swing Structure หน้าที่กำหนดเทรนด์ใหญ่หรือ Bias Swing Length เท่ากับ 50 เท่ากับเห็นโครงสร้างชัดไม่ไวเกิน Swing บอกทิศ Internal บอกเวลา Order Blocks Internal Order Blocks ใช้หา Entry ใกล้ๆ Swing Order Blocks ใช้เป็นโซนใหญ่ Filter เท่ากับ ATR Mitigation เท่ากับ High และ Low เข้าเมื่อราคากลับมาหา Order Blocks ไม่ใช่ไล่ Equal High
Equal low.
หน้าที่เห็นจุดล่า Stop Bars เท่ากับ 3 Threshold เท่ากับ 0.1 ไม่ใช่จุดเข้า แต่คือจุดที่ระวังโดนหลอก Fair Value Fill Gaps FVG หน้าที่โซนที่ราคามักย้อนมา Auto Threshold เท่ากับเปิด Time Frame ตามชาร์ต ใช้เป็นพื้นที่รอไม่ใช่เข้าเดียวๆ Premium หรือ Discount Zones หน้าที่บอกราคาแพงหรือถูก Buy เท่ากับ Discount Sell เท่ากับ Premium กันการฝืนตลาดได้ดีที่สุด และถ้าคุณต้องการติดตั้ง Ascenda Indicator ทักแชทสอบถามได้ที่ Ascenda Academy ได้เลยครับผม